เฉลิมราชทศมินถิ่นสยาม ทุกเขตคามสงบสุขไปทุกหน เฉลิมเขต แว่นแคว้นแดนมงคล บันดาลดล ทิพสถานวิมานไทย แหล่งใดร้อน ทรงผ่อนร้อน บำบัดทุกข์ พระศกไทย อิ่มเอมสุข ทุกสมัย ทรงก่อเกื้อพระศาสนาเนิ่นนานไกล ศูนย์ดวงใจพระศกราชชาติยินดี น้อมถวาย ดวงใจภักดีราช อภิวาทกษัตราพระทรงศรี ประสิทธิพรทรงเกษมสำราญฤดี ปิ่นจักรีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายธนรัตน์สิริพัฒนโกศล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาสมทบ และข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ในศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง